โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคลิปแรก 3 คู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดเลยครับไปที่เวลา 3 ทุ่มเวสต์แฮมอันดับ 18 จะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซอันดับ 9 เวสต์แฮมมี 3 แต้มชนะ 1 แพ้ 3 มาเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับสเปอร์มาเละ0-3 นะครับแกรมพอตเตอร์นี่ก็อี้ร้อนเลยครับโทมัสซูเชกติดโทษแบนลงไม่ได้อีกนะครับตัวหลักก็เจมส์วอร์ดพาลูคัสปาเกต้าจารอดโบเวนคัลลัมวิลสันพวกนี้ครับในขณะที่คริสตัลพาเลซมี 6 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเสมอซันเดอร์แลนด์มา 0-0 นะครับกลางสัปดาห์เล่นคาราบาวครับชนะจุดโทษมิลวอลมาได้นะครับตัวหลักๆก็พวกยังไม่มีอดัมวอลตันกับอิสมาอิลาซาที่ยังเจ็บตัวหลักๆก็วิลฮิลไดจิคามาดะเยเรมี่ปีโน่ตัวใหม่ข้างหน้าเป็นชองมาเตต้านะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วค่อนข้างแปลกทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้ครับก่อนเกมเขามองพาเลสบุกมาเหลื่อมนิดๆถือว่าขาดตัวหลักทั้งคู่นะครับพาเลสไม่มีอิสมาอิลาซาส่วนเวสต์แฮมไม่มีซูเชกที่แบนแต่พี่เจตมองว่าเอาจริงว่าเวสต์แฮมนี่เกมนี้ต้องเน้นนะครับหน้าวัดใจเวสต์แฮมพักมาเต็มๆพักมาเยอะกว่าด้วยวัดใจเวสต์แฮมพี่เห็นมองว่าจะมีแต้มในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อย
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาเดียวกันไปดูเบอร์ลี่อันดับ 17 จะเปิดบ้านเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ 15 เดี๋ยวคู่นี้พี่เจจะพากเองที่โมโนแม็กรอติดตามนะครับเบอร์ลี่มี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 3 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับลิเวอร์พูลมา 0-1 นะครับอูโกชุกวูติดโทษแบนเพราะว่าไปโดนใบแดงในเกมกับลิเวอร์พูลครับตัวหลักจอชคัลเลนจาเดนแอนโทนีฮันนิมาลเมดบลีไลฟอสเตอร์นะครับเจอกับฟอเรสต์มี 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดบุกแพ้อาร์เซนอลมาเละ 0-3 แล้วก็กลางสัปดาห์เล่นคาราบาวครับก็บุกไปแพ้สวอนซีมา 2-3 แต่ก็เพราะพลักตัวผู้เล่นแกนหลักด้วยนะครับดังนั้นพวกแกนหลักจะกลับมาครับมอร์แกนกิฟไว้คารามาซันโอดอยดันเอนดอยแล้วก็คริสบูธนะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป 2 ฤดูกาลก่อนตอนนั้นฟอเรสต์บุกชนะ 2-1 เกมในบ้านจบ 1-1 ก่อนเกมเขามองฟอเรสต์บุกมาเหลื่อมนิดๆนะครับฟอเรสต์อยู่ในช่วงฟอร์มแย่นี่แพ้มา 3 นัดติดต่อกันทุกรายการนะครับพี่เอกยังชอบไปที่เบอร์ลี่มากกว่าครับมองว่ามีฮึดในเกมกับลิเวอร์พูลให้เห็นแล้วครับวัดใจเบอร์ลี่ซื้อ 2 มุมไม่แพ้เป็นอย่างน้อย ปิดท้ายคู่หนึ่งไปดูไบรตันอันดับ 13 จะเปิดบ้านเจอสเปอร์อันดับ 3 ครับไบรตันมี 4 แต้มชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดบุกแพ้บอลหมัดมา 1-2 นะครับฟาเบียนเฮสเลอร์ก็มีตัวหลักอย่างบาเลบาแนวรุกมินเตรุตแตมิโตมะดานี่เวลเบกนะครับในขณะที่สเปอร์ครับชนะ 3 แพ้ 1 มี 9 แต้มเกมล่าสุดในลีกบุกถล่มเวสต์แฮม 3-0 กลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนลีกก็เปิดบ้านเบียดชนะเบียร์เอลมา 1-0 นะครับสภาพทีมไม่มีเจมส์แมดิสันโซลันกี้ครูเซฟสกี้พวกนี้ยังเจ็บตัวหลักแดนกลางก็ชูอัลปาลินยา เบนตันกูนะครับแนวรุก 2 ตัวใหม่คูดูสกับชาวีซิโมนหน้าเป้าเป็นริชาลีซอนนะครับเจอกันฤดูกาลก่อนไบรตันเอาชนะไปกลับในบ้าน 3-2 เกมเยือน 4-1 คู่นี้ก่อนเกมเขามองไบรตันเป็นต่ออาจจะมองเรื่องสถิติเดิมไบรตันเหนือกว่าแต่พี่เจนมองว่าโทมัสแฟรงค์มายกระดับสเปอร์ได้ดีครับเป็นรองเพียงแค่พักน้อยกว่าเล่นกลางสัปดาห์แต่ว่าด้วยวิธีการครับพี่เจนมองว่าสเปอร์เกมนี้จะมีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยสรุป 3 คู่นะครับชอบไปที่เวสต์แฮมเบิร์นลี่และท็อตแนมฮอสเปอร์ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ